มาดูซิว่าผู้หญิงเขาอยากได้ผู้ชายแบบไหนกัน ตอนอายุ18ไอ้ที่อยากได้ทั้งหมดเนี้ย ยัดอยู่ในผู้ชายคนเดียวด้วยนะ พอสักอายุ25ได้สักครึ่งนึงอ่ะก็เรียกถูกหวยแล้ว พอ30ใครก็ได้มาเหอะเอาหมดแล้ว ถึงอายุจะเป็นแค่ตัวเลขแต่30ก็เป็นตัวเลขที่โคตรอาถรรพ์ของผู้หญิงโสด ตุลาคมนี้เตรียมล้างสต็อกความเศร้า clearance ความโสดกับเธอคนนี้
ตะโกนเลยโอ้โอ้ไม่ต้องสนใจ โสดเลยโอ้โอ้ต้องจัดไปไม่ฟังเหตุผลอะไรทั้งนั้นคืนนี้ต้องยาวไป
30 บวกโสด on sale เจ้าของเดียวกับสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก 13 ตุลาคมนี้
พลอยนะคะพลอยต้องใช้นี่ค่ะที่เสริมค่ะงั้นพลอยไม่สูงยืนก่อน
กูยืนอยู่แล้วแก อีแกเหมือนคุณแม่ขอร้องอย่างนั้น
ยืน
กูว่ามันแค่นิดเดียวนะเว้ย
ไหนลอง
แต่ยูมึงต้อง
ใช้บทใช้ที่เสริมใช้ที่เสริมนะคะ
อุ้ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยเสริมแล้วใช่ไหม
มีเสริมแล้วอ่ะหันหลังหันหลัง
แล้วกูก็คุยกับบิว
เอาคุยกับกูมั้งกูคน
ถ่ายวิดีโอเบื้องหลังค่ะ อันนี้นะคะ รับบทเป็นตุ๊กกี้ค่ะอันนี้รับบทเป็นคนส่งพิซซ่านะคะอีนี่รับบทเป็นอีเจี๊ยบอีเจี๊ยบนี่ค่ะนางเอกของเราค่ะพลอยค่ะต้องใช้ที่เสริมนะคะเวลาเล่น
สั่งใส่เองไปไม่มีคิว
วันเวลามันทำให้ฉันประหลาดใจ เป็นอะไรทำไมต้องนึกถึงหน้าเธอ มาวันหนึ่งพอฉันมาคิดขึ้นได้ อาจลืมบอกเธอให้ได้รู้ ก็ฉันยังไม่ได้บอกความจริงของใจ ว่าความรู้สึกข้างในน่ะใจรักจริงแค่ขอได้พูดให้เธอได้ฟังสักครั้งที่ฉันเจอเธอ